ด้านนู้นนะครับ มาถึงที่ผมนั่ง test อยู่ในขณะนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่เมตรกว่าๆนะครับ ไม่ถึงห้าเมตรดีเนาะก็ test ภายในห้องนะครับ ใส่ในส่วนของตัวลูกบอร์ดเฮดเข้าไปนะครับ เมื่อใส่ลูกบอร์ดเฮดออกมานะครับ ก็ตัวลูกบอร์ดเฮดนะครับ ก็จะโผล่ปลายออกมา ตามลักษณะแบบนี้นะครับ ทำการปลด safe ครับ หนึ่ง สอง เล็งไปที่จุดตรงกลางนะครับ ก็ แบบนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเทสให้ดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้นะครับก็จะยิงเผื่อออกมาด้านขวาหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมันไปชนตูดกันเนาะ หนึ่ง สอง ครับก็ลูกลูกที่สองนะครับ หายไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามันมันหายไปไหนนะ สำหรับตัวลูกบอร์ดเฮดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเก็บขาตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ลูกแรกนะครับ ลูกแรกก็ทะลุ ทะลุเข้าเป้าออกมาแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับตัว เอ่อไม่รู้มองเห็นป่ะนี่ครับ สำหรับตัวหัวบรอดเฮดนะครับ ลูกที่สองนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นจะเห็นเป็นรอยแฉกอยู่นะ หนึ่งสองสาม สามแฉกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทะลุออกมาด้านนี้เลยนะครับ เนี่ยลูกที่สองนะ ไม่รู้ลูกดอกอยู่ตรงไหนนะ ลูกดอกอยู่ด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยสำหรับลูกที่สองนะครับ ทะลุนะครับ ตัวลูกฟักทองตัวนี้นะครับ ทะลุจากเข้าตรงนี้นะเนี่ยเป็นเป็นรอยแฉกอยู่นะครับ แล้วก็ทะลุ ออกด้านหลังไปเลยนะครับ เนี่ยเข้าข้างเข้าฝานะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวหัวบรอดเฮดนะครับเผื่อนาๆท่านไหน ต้องการหาไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับ